เรื่องราวเกิดขึ้นที่หมู่บ้านในชนบทภาคกลางจรัญจรัญไปช่วยกันหน่อย มีรถมาจากกรุงเทพมันตกข้างทางอยู่ตรงโน้นแน่อ๋อได้ไปเลยไปเลยจรัญคือชายหนุ่มรูปงามอายุ 35 ปี เขาเป็นคนที่มีอุปนิสัยดีมาก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีหนำซ้ำยังหากินเก่งด้วย เวลาในหมู่บ้านมีอะไรอยากจะให้ช่วยเหลือ คนก็มักจะนึกถึงจรัญเป็นคนแรกๆ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน มีรถเก๋งคันหนึ่งมาจากกรุงเทพขับมาคงจะไม่ชินทางจึงตกข้างถนนเอา รถเก๋งสีดำเอียงเท่เล่อยู่ข้างถนน จรัญจึงเข้าไปดูเข้าไปสอบถามว่ามีใครเป็นอันตรายหรือไม่ พอเจ้าของรถหันมาเจอจรัญเท่านั้นแหละ ก็ต่างตกใจร้องเป็นเสียงเดียวกัน ไอ้รัน เอ้า ไอ้เอก เอ็งไปไงมาไงเนี่ย กลับมาจากกรุงเทพแล้วเหรอ หรือว่าเพิ่งลาพักงานมา เอกคือเพื่อนรักสมัยเด็กของจรัญเขาโตมาด้วยกัน เล่นสนุกคลุกดินคลุกฝุ่นมาด้วยกัน แต่พอโตขึ้นหลังจากเรียนจบมัธยม เอกก็ไปต่อมหาลัย แล้วก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพมาตลอดไม่ค่อยได้กลับบ้าน ส่วนจรัญเนื่องจากตอนนั้นครอบครัวยากจนก็จึงไม่ได้เรียนต่อ แล้วก็หาทำงานอยู่ที่บ้าน แต่แท้จริงแล้ว เอกนี้เป็นคนที่มีอุปนิสัยไม่ค่อยจะสู้งาน เปลี่ยนงานบ่อยทำอะไรไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยคล่องแคล่วเหมือนคนอื่นเขา ซึ่งการกลับบ้านในครั้งนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าถูกไล่ออกมา ก็กะว่าจะมาตั้งหลักปักฐานที่บ้านนี่แหละ แต่ว่าจะบอกจรัญไปอย่างนั้นก็กลัวจะอายเพื่อนเมื่อดึงรถขึ้นจากข้างทางได้แล้ว ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน จรัญด้วยความที่ดีใจมากที่เพื่อนรักกลับมาที่บ้าน เขาก็จึงรีบไปหาเอกที่บ้าน พอจรัญไปถึงที่บ้านของเอกก็ไปเจอกับพ่อแม่ของเขา เอ้ามาไงล่ะไอ้รันอ๋อผมจะมาคุยกับเอกนะครับโอ้ยอย่าเพิ่งมาคุยกับมันตอนนี้เลย มันกลับมาเหนื่อยๆให้มันนอนพักก่อน เองค่อยมาวันหลังแล้วกันอ๋ออย่างนั้นเหรอก็ได้ครับเดี๋ยวผมกลับก่อนก็ได้ฝากบอกเอกด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาหาที่จริงแล้วเอกไม่ได้นอนพักผ่อนอะไรเพียงแค่หลบอยู่ในบ้านเพราะว่าตอนนี้อยากจะเลี่ยงไม่อยากจะพูดคุยไม่อยากจะให้ใครซักถามอะไรมากมันไปหรือยังพ่อไปแล้วไปแล้วเองมีอะไรนักหนาจะไปหลบหน้ามันทำไมวะโหยตอนนี้ผมไม่อยากจะเจอใครไม่อยากคุยกับใครหรอกพ่อเดี๋ยวมันก็มาซักถามว่าทำไมผมกลับมาทำงานอะไรอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ผมจะไปพูดได้ยังไงล่ะว่าผมถูกไล่ออกมาน่ะอายเขาตายเลยเองนี่นะมันก็เป็นคนซะอย่างเงี้ยเนี่ยทำงานที่ไหนก็ไม่เคยจะทนเลยดูไอ้รันมันเป็นตัวอย่างมันน่ะเรียนก็น้อยแต่ว่าทุกวันเนี้ยมันน่ะเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้านมีแต่คนรักมันดูนะอนาคตมันได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแน่นอนมันทั้งหากินเก่งทำงานเก่งทำได้ทุกอย่างมันช่างต่างกับเองลิบลับเลยเอกเมื่อเอกได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองมากแล้วก็โกรธในใจนิดๆว่าพ่อมาดูถูกตัวเองพลางก็คิดไปว่าคนอย่างไอ้จรัญนั่นเหรอตอนเด็กๆก็อ่อนแอจะตายทำไมพอมันโตมาคนถึงนับหน้าถือตาชื่นชมว่ามันเก่งนักเก่งหนาจากนั้นวันรุ่งขึ้นกลางท้องไร่ท้องนาบรรยากาศดีมากเอกคิดจะไปเดินสูดอากาศบริเวณท้องไร่ท้องนาแต่ก็เดินไปเจอกับจรัญที่กำลังกู้เบ็ดหาปลาอยู่ อ้าวอีรันทำอะไรวะน่ะอ๋อกำลังกู้เบ็ดน่ะเนี่ยได้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไข่เต็มท้องเลยเอาไปขายได้ราคาดีมากเลยนะเนี่ยแล้วมันขายได้ราคาดีจริงเหรอวะดีนะรายได้ดีเลยข้าหาได้วันวันหนึ่งจะมีพวกร้านอาหารป่าพวกเนี้ยมารอรับจากข้าเลยบางวันข้าก็มีรายได้หลายพันเลยนะเอกเมื่อได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่ามีรายได้วันละพันเดือนหนึ่งก็ตั้ง 30,000 อยู่บ้านนอกอยู่ได้สบายๆเลยเงินเดือนมากกว่าตอนที่เราทำงานอยู่กรุงเทพซะอีกเฮ้ยรันถ้าอย่างนั้นเอ็งสอนข้าหาปลาได้ไหมวะโอ้ยอย่าเลยเอกเดี๋ยวนายก็กลับไปทำงานกรุงเทพแล้วจะมาหาให้มือตีนมันเลอะทำไมงานแบบเนี้ยมันเป็นงานของเราต้องคนถึกๆอึดๆบ้านนอกนี่นายอย่าทำเลยเอกรู้สึกไม่พอใจที่จรัญพูดแบบนั้นแต่ว่าความรู้สึกจริงๆของจรัญคือเป็นห่วงเพื่อนกลัวว่าเพื่อนจะมือตีนเลอะเดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำงานกรุงเทพเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจรัญถูกไล่ออกกลับมาแล้วแต่ว่าเอกเข้าใจคำพูดของจรัญผิดหาว่าจรัญนั้นดูถูกตัวเองว่าไม่สามารถทำเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ได้เอกจึงเดินกลับบ้านไปด้วยอาการหัวเสียหลังจากนั้นผ่านไป 2-3 วันเอกก็ไปที่ร้านขายน้ำแข็งใสไปเจอกับจรัญนั่งกินน้ำแข็งใสอยู่จรัญเมื่อเห็นเอกก็ร้องเรียกให้เอกมานั่งกินด้วยกันซึ่งในขณะที่เอกนั่งคุยกับจรัญอยู่นั้นน้องเปรี้ยวกับเพื่อนๆซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสาวสวยประจำหมู่บ้านก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพี่รันแม้มานั่งกินน้ำแข็งใสแต่เช้าเลยนะไม่หนาวหรอน้องเปรี้ยวกล่าวทักทายจรัญด้วยความสนิทสนมและรู้สึกว่าน้องเปรี้ยวจะมีใจให้กับจรัญด้วยซึ่งตอนนั้นเอกรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียหน้าเป็นอย่างมากเพราะว่าตัวเองเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพแต่งเนื้อแต่งตัวมาซะหล่อสะอาดสะอ้านเลยแต่ว่าสาวกลับไม่ทักตัวเองเลยหลังจากนั้นเอกจึงถามจรัญว่าเฮ้ยแล้วพรุ่งนี้เองจะไปหาปลาไหมล่ะอ๋อพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ว่าจะไปขุดหนูเพราะว่านาข้าวแปลงโน้นน่ะเพิ่งจะเกี่ยวข้าวไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขุดหาหนูนี่แหละไปเดินดูมาแล้วรูหนูเพียบเลยคงจะได้หนูตัวเป้งๆมันๆไปขายเยอะเลยแหละตอนนี้กำลังราคาดีเลย